หวัดดีเพื่อนๆ วันนี้มาเจาะรถโคตรเด็ด Ford Mustang Boss 429 Restomod ปี 1969 ไอ้รถคันนี้มันไม่ใช่แค่รถ muscle ธรรมดา แต่มันคือตำนานที่ถูกปลุกขึ้นมาใหม่ให้โหดกว่าเดิม Boss 429 ตัวดั้งเดิมก็แรงบรรลัยอยู่แล้ว แต่ Restomod นี่คือการเอามันมาโมใหม่ ใส่เทคโนโลยีปัจจุบันเข้าไปทำให้มันแรงแบบฉุดไม่อยู่ Boss 429 เกิดมาในยุคที่รถ muscle กำลังเฟื่องฟู Ford ต้องการสร้างรถที่แรงพอจะเอาชนะไครสเลอร์ในสนามแข่ง NASCAR เลยเกิดมาเป็น Boss 429 เครื่องยนต์ V8 ขนาด 429 ลูกบาศก์นิ้ว โคตรใหญ่ โคตรแรง แต่ด้วยความที่มันเป็นรถแข่งที่ถูกลดสเปคมาขายบนถนนทำให้มันมีข้อจำกัดหลายอย่าง ช่วงล่างเดิมๆ ก็ไม่ได้ดีเดออะไร เบรกก็เอาไม่อยู่ แต่พอมาเป็น Restomod ทุกอย่างเปลี่ยนไป ช่วงล่างใหม่ เบรก Brembo เครื่องยนต์โมใหม่ ใส่เทอร์โบเข้าไปอีก แรงม้าทะลุพันตัวสบายๆ ภายนอกอาจจะดูเหมือนมัสแตงปี 69 เดิมๆ แต่ภายในนี่คือโลกอนาคต เบาะหนัง Alcantara พวงมาลัยโมโม หน้าปัดดิจิตอล ระบบเครื่องเสียงจัดเต็ม ใครที่เคยดูหนังเรื่องจอห์นวิก คงจะคุ้นเคยกับ Mustang Boss 429 เป็นอย่างดี เพราะมันคือรถคู่ใจของจอห์นวิกในภาคแรก แต่ในหนังมันเป็นตัวธรรมดา ไม่ใช่ Restomod ถ้าเป็น Restomod นี่คงไล่ยิงกันมันกว่าเดิมเยอะ ใครที่อยากได้ Mustang Boss 429 Restomod บอกเลยว่าต้องมีเงินหนา เพราะราคาแม่งไม่ธรรมดา แต่ถ้าใจมันรักเงินไม่ใช่ปัญหา จริงไหมเพื่อนๆ
ใครอยากให้เจาะรถเจ๋งเล่าเรื่องรถคันไหนอีก คอมเมนต์มาเลย